สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เป็นจั่งใดแน่น้อ สบายดีกันแน่บ่น้อ ยังสิจำยายไหมได้บ่น้อ ห่างหายกันไปตั้งปีกว่าเกือบสองปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยายไหมก็บ่ได้ห่างหายไปไสดอกจ้า ก็เกิดปัญหาขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง เทิงปัญหาในครอบครัว เทิงปัญหาเรื่องบ้านเรื่องซองนี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้อ ยังสบายดีกันสู่ผู้สู่คนอยู่ล่ะเนาะ คลิปนี้ยายไหมก็ได้กลับมาเปิดโตในรอบหนึ่งปีครึ่งเกือบสองปีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยายไหมก็สิเก็บเอารวบรวมเอาภาพ ภายในเวลาปีกว่าที่ยายไหมห่างหายไปเนาะว่ายายไหมไปเฮ็ดอิหยังมาแน่จ้า ไปกันอย่างรวดเร็วเลยจ้า การทำงานก็ดำเนินไปด้วยกันทุลักทุเลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายไหมก็ได้กลับมาเมืองไทยสามเดือนก็มาเทื่อหนึ่ง อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สามเดือน แล้วก็กลับมาอยู่เมืองไทยอีกสามเดือนจ้ะ ไปๆมาๆจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใด เที่ยวนี้ยายไหมก็ได้ลงมาช่วงเดือนพฤษภาคมนะจ๊ะเนาะ เข้าหน้าฝนพอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาแล้วก็ต้องได้เฮ็ดแหละจ้ะ เพราะว่ามันเวลามันบ่ได้คอยท่าเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดซะเลยมันก็สิบ่แล้วจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็เตรียมปรับหน้าดิน ขุดหลุม ลงท่อวางท่อจ้ะ งานทุกอย่างก็เป็นการออกแบบและก็การวางแผนของพ่อใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เอาแบบแปลน การวางท่อ การปลูกบ้านสร้างบ้าน ของทางต่างประเทศมาใช้กับเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็คอยเบิ่งไปจ้าว่ามันสิออกมาเป็นลักษณะใด อันนี้เพิ่นก็เตรียมเพื่อว่าสิขุดสระน้อยเพิ่นจ้ะ ก็สิเป็นการทำงานยากจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าฝนตกไปนำดูดน้ำไปนำพ่อแม่พี่น้อง แต่อยากหัวคัก พ่อใหญ่ก็มันมัน คลิปนี้ยายไหมก็สิมาให้เบิ่งการเริ่มต้นของการทำงานก่อนนะจ้ะเนาะ แต่ว่าคลิปหน้ายายไหมก็สิมาเว้าให้ฟังว่าเกิดอิหยังขึ้นแหน่ มันคือเกิดความผิดพลาด ยายไหมก็ลืมบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะว่ายายไหมกับพ่อใหญ่ก็ได้พากันไปจองบ้านน็อคดาวน์ไว้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนมักบ้านไม้หลาย ให้สร้างบ้านปูนเพิ่นก็บ่เอา ปลูกเรือนก็ต้องตามใจผู้อยู่ตามใจผู้จ่ายตังเด้ บั้นปลายชีวิตแล้วก็เอา เอาที่เลาสบายใจเลามีความสุขเนาะจ้ะเนาะ เลาก็อยากให้มีเรือนที่สวยงาม มีเรือนที่เลามักไว้ถ้าอยู่ยามเฒ่ายามแก่ยามเกษียณเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายไหมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าก็สิมาเว้าต่อเรื่องบ้านน็อคดาวน์ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนรักษาสุขภาพเด้อจ้าเด้อ อากาศบ้านเราช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝน พ้อกันคลิปหน้าจ้า อย่าลืมยายไหมเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย